โอเคทุกคนอยู่กันในเกมฮอนนะฮะกับ Hero Devo นะครับ เป็น Devo มิดนะ
เอาวิเลไม่ได้เอาหวานมาแก้เหรอ แก้แล้วนี่
บล็อกคลิปแล้วด้วยนะทำไมปักสั้น
ในคลิปตรงนี้
สวย ไอ้น้องตาย
มันติดคลิปแล้วด้วยมั้งน่ะ
ดีนายตัวเองเลยเดี๋ยวเอาวางมาใหม่
ไม่ติดหรอก
มันเพิ่งเวล4ไม่ใช่เหรอ
โอ้โหไอ้วิเลเหี้ย
เอาบีเฮล่ะบีเฮมันหายนะเว้ย
โดนตันตายนะ
โอเคโอเคระวังระวังอยู่ระวังอยู่
บีเฮมันหายนะเว้ย
ไอ้เหี้ยวิเลปักคลิปตัวเองไอ้สัตว์เอ้ยไม่ใช่นี่หว่าโอ้โหนึกตกใจหมด
หายอยู่ปะยังหายอยู่ปะ
เหี้ยแสน หายคนที่บอกก็หาย
โอเค ดึงคลิปเปล่า เรียบร้อยเบเฮโผล่ละได้วอล์กมาโอเค
มันอ้อมละ
One of your desserts is being eaten.
ถ้าอยู่สองคนแล้วจับเต่าไม่ได้อะวิลเลนลงมาเล่นล่างสามคนก็ได้
อ้าวผมดิอย่างงี้น้อง ด็อกเตอร์หายนะ
เออ ได้100 เดียวหรอไม่เป็นไรหรอก
ล็อกหายยาว น่าจะได้แล้วด็อกเวล 4 ผม
เสียดายเหี้ย ถ้าแบนพอที่บอกกับวิเลได้นะสบาย
ถ้าไม่โดนเบเฮอ่ะไม่ตายอ่ะ ดึงด้วยจิตสัมผัส
อยู่เห็นปะ
วิเลหาย
มันตามไปแล้วอ่ะเดินไปกัด
เฮ้ยให้ตัวมึงอ่ะเจตซ้าย
สวยเพื่อน
พอที่บอกหาย
รุนบนนะ
ผมตัดรุนล่างก่อนไม่น่าวิ่งไปทันตอนนี้ขอล่างก่อน เอาเว้ยเพื่อนดี
เอาขวดมาดิเดี๋ยวตัดให้
เอาเลย
โอ้ย
สวยงาม
ด็อกเตอร์มันอั้นอ่ะมันเรียกห้า
โอ้ได้หางสอง
มันจะหกแล้วนะมันจะฆ่าแล้ว
หกแล้วหกแล้ว แซนลงด้วยประเด็นอ่ะ
แล้วมันไม่ได้มาคนเดียวไง ต้องติดเสื้อกันเว้ยไปสักตัวว่ะดูทรงอะ ต้องรีบทำเวฟอ่ะเดี๋ยวผมไปแกงล่าง
รอนะยังไม่ถึงนะ ครับ
เมเฮมันอ้อมโอ้
มีหวอนปะวะ
มันเห็นเพื่อนไปยืนอย่างนั้นอ่ะมุมนั้นอ่ะ
มึงเอากบให้กูได้ปะเบอร์เซิร์กมึงวิ่ง
โอเคเห็นใช่ไหม
มันเห็นมุมนั้นอ่ะ
โถมกบให้กูดิ
ด็อกเตอร์มาเพื่อนด็อกเตอร์มา
กูไปยืนหลายรอบแล้ว
มึงวิ่งโถมกบให้กูดิกูอยากรู้ว่ากูจะฆ่าได้ เอาดิ
เฮ้ยสวย ตัวจริงนะนี่
ตายแล้ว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 
สวย
เออเพื่อนมันบอกกูเอาออกไป
เอาดิเอาดิเกี่ยวได้ก็เกี่ยวเลยฆ่ามัน
มันไม่ทันแล้วมันไกลแล้ว
กลางอยู่บนนะ
ดวงไม่เข้าข้างกูเลยว่ะไอ้เหี้ยมันน่าเป็น7 ล้าน
ต้องทำเลือดเยอะๆป่ะ ขึ้นกันเวทกัน
ขายเกมก่อน เฮ้ยถ้า มันอยู่กับโพลีบอกอะ ต่อได้ปะ มีเสกไหม
5 วิ5 วิ5 วิตันให้ วิ่งทัน
ผมหมดทุกอย่างละ
One of your desserts is being eaten.
ใส่โล่หน่อย thank you.
ผมตายอะดิ
แซนตัวจริงแซนตัวจริง
มันยังมี skill หนึ่งอยู่นะ มันตัวปลอมตีตายนะระวังนะ
คุยอะไรมึงเนี่ยไอ้เหี้ย
ใช่เมื่อกี้ผมก็มานาหมด กลางหาย
รอลุ้นล่างเหี้ยน่ารอว่ะเมื่อกี้
ดึงแบบไม่มีอีโก้ไอ้น้อง
ด็อกเตอร์หายอ่ะไม่ใช่อยู่บนหรอ
กำลังไปไม่รู้ได้วะนะ
เอาดิ
สวย
ฮิวฮิวดิวไม่ทันเฮีย
One of your desserts is being eaten.
ได้วินก็ทำเกม
ตันยิงก็ตาย
ให้คลิปนินจาแล้วกันนะถ้าเขาว่ามาฟาร์มนะ นินจาไม่มาแล้ว
จะเอามึงนะเว้ยเลยเดี๋ยวกูโล่สวนให้
น่าจะยาก อยู่คนเดียวไม่ได้ตาย
นี่
เฮ้ย เดี๋ยวครับ โอ้
คลิปอย่างเยอะ
ต่อได้ปะ
ไม่ทัน
หวานแล้วปะ
โอ้หวานแล้วล่ะไอ้เหี้ย
น่าจะมี
หวานแล้ว
ตันกูมาละ
ยังไม่มีกัดนะ
เอ้าไอ้เหี้ยกบอยู่ข้างหลังกู
เฮ้ยเฮ้ยกบอยู่ข้างหลังเพื่อนอะ
ไม่เอาแฟนเนาะ
มันไม่มีกัดอะเด็
เอาเห็นแล้ว ใส่โล่ให้แล้วอ่ะสวยตีสู้กับ
ไม่เมื่อกี้ผมปั๊มมานาอยู่เมื่อกี้มันไม่มีกัด
ไม่รู้ตัวไหนตัวจริงได้เมื่อกี้ไม่งั้นดึงโซ่มาแล้ว
ตัวจริงแฟนตัวจริง อยู่นี่อยู่นี่แฟนอยู่ในหลืบตัวจริง
ยิงเลยก็ได้นะยิงเลยก็ได้นะ ถ้ามีอ่ะไม่มีอ่ะสวย
มันมั่วแล้วทีมันอ่ะไอ้เหี้ย
เรา
มาทำเกมกับผมคนหนึ่งก็ได้นะเพราะว่าได้บิงละ ไม่รู้อ่ะผมว่าถ้าวิทเลโดนก่อนก็คือจบอ่ะมันมี
ไม่ใช่แค่เต่านะ
berserk ก็จริงแต่ถ้ามันเขียวมันนูก็ยากอ่ะเด้ รอ
เอาว่าเนี่ย
วิลเลเดินมาด้านหน้าหน่อยจับไอ้เหี้ยเต่าหน่อย
โล่ให้ผมรอโล่ให้ผม
ลงให้เดโบกัดลงให้เดโบกัดลงให้เดโบเลยให้เดโบบิงกัดเลย
เอากบก่อนอ่ะ เอาดิแตนก็ได้ ตบก็ได้ได้หมด
ผมติดว่ะ
ตัวตีแล้ว
ติดงูอ่ะ แซนบายเหรอ ตัวปลอมไหม
บอม
เฮ้ยสวยวิลเล
โหมันมาสี่ตัวข้างล่าง
ไปอยู่
ว้ามาแล้วว้ามาแล้ว
ไม่มีบนเซิร์ฟนะ อ้าว
จับได้ปะ เฮ้ย
ห้าของสอง
มันเหี่ยวคี
ต้ องตันนะต้องตันนะ
ไม่มีวาร์ปอ่ะ
เพิ่งวาร์ปมาเอาล่างก็ได้เราอะ
เอาป้อมล่างออกก็ได้นะเพื่อนไม่ต้องลังเลเอาป้อมล่างออกไปเลย เอาป้อมเลย
ฮิวคิวให้ผมทีหนึ่งเด้อ
มาดิมาดิ
โอ้เสียดายว่ะ
มันจะมาปะวะ
กลัวจะแตกไอ้เหี้ย
เต่าเกิดแล้วถอยปะ
หิวให้หน่อย
ลงไปหมดแล้วนะ
แฟนอยู่บน
ไม่ดักฆ่ามันวะ
แซมมันลงมาได้อะเดี๋ยว
เรามีเจลามันลงไปแล้วอ่ะ
สู้ได้นะ
เออดักฆ่ามันดิ
หวานเปล่า
มันก็ไม่ได้โง่อะ
โอเค <laughs>
มันก็ไม่ได้โง่พูดแค่นี้
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้
เต่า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 มาป่ะมาป่ะ
ตัดได้ก็ตายแล้ว
เอาดิ
ด็อกเตอร์วาร์ปด็อกเตอร์วาร์ปนะด็อกเตอร์วาร์ป
ผมถอยนะ
เอาดิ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 
ผมถอยผมถอยผมถอยผมหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
กูไปด้วยดีกว่า
จับแล้วปะ
ไปฟาร์มล่างก็ได้คลิปเข้าน่ะ
จับดิจับดิ
เอาล่างให้แตกด้วย
มียิงไหม
ทีมงานต้องการกำลังเสริมวะ
เอาไปเฮก็ได้ไปเฮไปเฮ ยิงได้ปะ
สวยสวยสวยระวังแซน
แต่ลงนะ เอากลางแล้วเพื่อน
มันฟาร์มไม่ได้ Berserker มันต้องหาบวกเว้ย
One of your desserts is being eaten.
เนี่ยตีคลิปกดจะตายแต่ละตัว
อืม มันบึ้มไปยังอะ ไปเฮอะบึ้มแล้วใช่ปะ
บึ้มแล้วบึ้มแล้ว เฮ้ยมันเห็นจีราวะมันเล่นนะเนี่ย
ไปล่างก่อนนะ
The Hellborn have
ถอยดิออกรีบออกดิ
Tower.
ถอยถอยถอยไม่เอาไม่เอา
เอามันดิ
เพื่อนเพื่อนไม่เอาไม่เอาเยอะเยอะใจเย็นใจเย็น
ถอยดิเพื่อนมึงก็รู้ว่ากูไม่อยู่
โอ้โหกูเรียบร้อย เฮ้ยมันเฟลหมดแล้วเรียบร้อย
ใช่เพลหมดแล้ว
เฟลเราก็ถอยดิเพื่อน
ใช่ใช่มันไม่มี
มาจะเอากลาง
เล่นล่าง
อันตินะมันไม่มีอันตินะเอาแซมมาขึ้นนูไฟเบดอะ
จะเล่นปะล่ะถ้าจะเล่นกูวิ่งกลับไปทันเมียนติแล้ว
มา ใส่โล่ให้ผม
เอ้ยรอบีเคไปหนึ่งเพื่อนได้แล้ว
เดี๋ยวโวเห็นป่ะเดี๋ยวโว
กูเกลียดงู
One of your desserts is being eaten.
เอ้ย จับได้นะด็อกเตอร์ไหมจับด็อกเตอร์แล้ว
วาบปะ วาบไปแล้ววาบไปแล้วนี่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 
The Hellborn
ไม่ทันละ
ไม่ทันไม่ทันไม่ทันผมหมดละ
The Legion devoured a Hellborn tower.
ตายเองนะเพื่อน ปล่อยได้ปะ
เต่าอ่ะเฮ้ยเต่าวิเล่วิเล่วิเล่มาเดินมาดิ
วิทเลหมดแล้วดิตายนะวิทเลนะโผเนี่ย มาหน่อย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  วับวับวับ
เอ้ยจับได้
อ้าว
สวยครับ
ป้อมล่างป้อมล่าง
ทีนี้ไม่ต้องใส่กันเว้นให้ผมแล้วนะใส่ให้คนอื่นเลยผม BKB แล้ว ชิ้นต่อไปผมน่าจะขึ้นพวกม็อกพวกเกาะน้ำแข็งอะไรเงี้ย อาร์ตก็น่าจะออก
ร้อนอะไรดิ
ล็อกจะ BKB
โผล่ให้
ร้อนนั่นแหละร้อนนั่นแหละยืนร้อนนั่นแหละ
เห็นหมดแล้วเดย
วิเล่เดินขึ้นไประวังนะไปคนเดียวอะวิเล่
จนว่ะ
เฮ้ยบอล
ขึ้นไปดิขึ้นไปดิเฮ้ยมันเฟลแล้วเฟลแล้ว
กูบอกแล้วมึงเดินขึ้นไปคนเดียวแบบนั้นไม่ได้เพื่อน
ด็อกเตอร์มานาหมดด้วย
มาดิมาดิ
เดี๋ยวไปดิไปดิเดี๋ยวบอล
ตัวอื่นเลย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 
Serial killer.
สวย กบก็ได้กบก็ได้กบมันจับมึง
ได้คนละตัว
Ultimate Eater.
สวย
Serving.
มันจะล่อเข้างูด้วยนะเฮีย
ไอ้วิเล่มึงเดินขึ้นไปแบบนั้นไม่ได้เว้ยเพื่อนมึงต้องเดินไปแบบคู่เพื่อนอะ
ตำรวจเมื่อกี้ถ้ากูมีอันตินะไม่ตายนินจา
คู่ทีมเราสักตัวหนึ่งอะ
That's
ต่อมา
yum yum.
มันหิวกูเว้ยกูยังไม่ตาย
จับเต่าดิจับเต่าดิสวย
มันรุนแฮดอะดิ
เฮ้ยออกเลยออกเลยเบอร์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นินจาเบอร์เซิร์ก
มันไม่เห็นมึงมันไม่เห็นมึง
กูมาถูกทางกูมาถูกทาง
อะไรให้บิเดโมบิงแดกสวย
เฮ้ย
สวย
โอ้สวยว่ะ
เฮียทีมตึงว่ะ
เนี่ยทีมโหดจัด
ขึ้นบ้านแม่งเลย
มาแหลกแม่งเลยปะ
ขึ้นเลยขึ้นเลย
The Hellborn
บังคับให้มันกลับมาหาเราอะไม่ต้องไว้วิ่งไล่มันหรอกเสียเวลา
ต่อเวฟไปดิ
เหยียดแม่
เฮีย
ป้อมกลางไหม เอาป้อมนอกให้หมดก่อนอะ
เออปะไปเล่นป้อมนอกก่อนปะ
One of your desserts is being eaten.
อ่ะ
แซนฟาร์มบ้านเราวะ double damage อะ
ต้องมีกันเวทใหญ่คนหนึ่งอะเอาไว้ขึ้นบ้าน
เดี๋ยวทำให้ทำให้ทำให้ทำอยู่ทำอยู่ทำอยู่
เรามีเทลา โอ้กูจนว่ะถ้าไม่บวกกันอ่ะ
เอาดิเอาดิเดี๋ยวบอ
ไม่ถึงอะดิเพื่อน
เอาเล่นดิ
คลิปอย่างเยอะ
ลองดูเดี๋ยวก็ถึง
วิลเลวิลเลอะ วิลเลมึงเปิดตัวไหนก็ได้อุ้ยสวยวะ
กบก่อนก็ดี กดแบ็คดิไม่กดแบ็คอะ
กด back กด back เฮีย healer ตายเหรอ
ตายดิเฮีย
เบิร์ดเซิร์กสวย
ผมติดงูอะเดี๋ยว
หน้าที่มึงละ สวยกูไปช่วย
มันฆ่าได้ว่ะเบอร์เซิร์
ช่วยกูด้วย
หมดแล้วหมดแล้วมันเกี่ยวไปหมดแล้วงูมันก็ปักไปแล้ว
นินจามานินจามา
แต่ก็ระวังนะ
โดนเสกตายนะไม่ถอยเลย
ตัดไปเลยตัดไปเลยเดี๋ยววอนฟ้าให้
เพราะบอลเซอร์เกอร์หยุดไม่อยู่แล้วถ้าเกิดมีแบ็คอีกชิ้นหนึ่ง
เหมือนกบมันวิ่งมานะ
รอซ้อนรอซ้อนไม่เป็นไร
วิเลรีบวิ่งไปหาเพื่อนเลยวิเล
น้องมึงดึงกูนะถ้าเกิดกูโดนเสก
ได้ได้ได้ ไม่น่ามั้ง
ให้กูดึงกูกลับไปกูกดอันติส่วน
ไปเพื่อนเพื่อนเพื่อน
One of your desserts is being eaten.
เฮ้ยเฮ้ยดิจ้า เฮ้ยมันเฟลหมดแล้ว
เร็ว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 กัดหัวอยู่ขยุ่มหัวอยู่ขยุ่มหัวอยู่
ได้บัตรแตกไหมเนี่ย
You massacred that dessert.
หมอบมันหมอบ
หมอบอ่ะเสือหมอบอ่ะ
ได้คลองด้วยเรา
ได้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 
ดันกลางได้
อืม
เมื่อกี้โดน
ดันกลางรอฟังดันกลางดันกลาง
ทุกอย่างเลยดีนะเจรามาได้อันตีไม่งั้นตายคางูแล้วเมื่อกี้
<laughs>
หลายรอบแล้ว
ทำไมมันปากแม่นจังวะ
มันโฟกัสไงเกาะน้อยไงเดวอะ
เฮ้ยลงใคร
ลงผมมาดิ
ลงใครวะลงเดโว เฮ้ยช่วยเดโวดิโอ้มันลงเฮ้ยตายเองนะไอ้แค่แซนอ่ะเอาดิ สวย
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเพื่อนสวย ทำดีทำดี
มาเดมเลย สวย
คุ้มคุ้มคุ้ม
ไอ้เหี้ยไม่งั้น10-0แล้ว
ขนาดนั้นเลยเหรอ
สู้เบอร์เซิร์ไม่ได้เนี่ย กูมี ulti พอดีอ่ะดันล่างมาเลยเพื่อนขึ้นบาลักเลย
รอนี่เกิดด้วยวิทเลเกิดด้วย
ไหว อย่าแยกนะแยกไม่ work
ไม่มีซื้อนะเว้ยมันจะเปิดก่อนนะเนี่ย
ซื้อวาร์ปแบบ
ปล่อยแม่งเด็ก
อืม
มันปล่อยกูไม่ได้หรอกกูมีโนอ่ะ
แซนมันเพิ่งลงไปเนี่ย
กูได้กด ulti พรุ่งนี้ก็รอดอ่ะ
แซนมันยังไม่มีกระถาฟ้ายังไม่เท่าไหร่หรอกมั้ง
มันแห่แซนไปบนอ่ะ
ไปขึ้นได้ขึ้นได้
มันลงกูไม่ได้กูมีโนอ่ะ
คล อง50 วิ
รีบใช้คอง
เดี๋ยวเล่นให้ก่อน
ไม่ได้ใช้หรอก
One of your desserts.
ตีทิ้งไปเลย
พี่เลยวิ่งตามมาเลยเพื่อนไม่ต้อง
วาร์ปไม่มีวาร์ปไม่มีวาร์ปไม่มี
วิเลวิเลไม่ต้องไปเอามันไม่ต้องไปเอามันวิเลปล่อยแม่งเลย ขึ้นบ้านได้
ขึ้นเลยเดี๋ยวมันก็กลับมา
เฮ้ยใส่โล่ให้ผมหน่อยนะ เดี๋ยวตอนบวกอ่ะ
ไปดิไปดิ เดี๋ยวใส่ให้ก่อนเดี๋ยวใส่ให้ตี
เดี๋ยวผมจะเข้าไปเล่นก่อนเลย
ไปเฮวับไปเฮวับ เฮ้ยลึกไปเปล่าเพื่อนเพื่อนตามไม่ทันเฮ้ย
มันลึกไปนะเว้ยอย่างนั้นอ่ะ
สวย
ตีบ้านดิ
สวย
แต่จริงตัวทองทองอะเห็นปะ
มันซื้อเกิดมันซื้อเกิด
ตีบ้านดิ
A Legion barracks has been eaten.
ไอ้โอมีกัดปะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ตีเลยตีเลยตีเลยเพื่อน
5 วิเอามีคอน
จีจีว่ะ
เออ